ผัดขิง ก็พูดคุยกับเพื่อนๆเสร็จนั่นแหละถึงจะทานเนาะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นเดินก็ไปเก็บกันขอบคุณที่หาเจอนะคะขอบคุณที่หาเจอนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะมีบัณฑิตท่านหนึ่งนะคะก็ผ่านมาแล้วนะคะ เดินกำลังแกะกฐินค่ะคุณพี่กิตติมา สวยไหมคะ บางท่านก็อาจจะชอบนะบางท่านก็ทักทายท่าน แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าหน้าตาท่านเป็นยังไงยายสม
เออคนไม่ยอมตื่น
นึกว่าท่านจะแก่ท่านยังไม่แก่เลยนะคะค่ะทั้งสองท่านนะคะทั้งสองท่านก็ผ่านแล้วเนาะ
ว่าคนหมา
อ๋อดีใจค่ะดีใจมากมายเลยที่เห็น แวะพูดคุยทักทายได้นะคะอีกหนึ่งดวงตานะคะ กับความน้อยสาวสกลคนโก้ แล้วก็คุณดวงคุณนำพาอะไรทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนติดธุระก็ <coughs> เข้าเมืองก็ไม่ได้ไลฟ์ค่ะ <coughs> ไปเดินไปด้วยนะคะ ขอให้ ขายดีเทน้ำเทท่านะเพื่อน เนาะ แต่ตัวเองกินลาบเทาเป็นไหมรู้จักไหมน้อยเนาะ คนชลบุรีรู้จักไหม คุณการเวลาก็สวัสดีทักทายคุณสมบัติชอบอยู่ใครเชิญเดินไปหมด <laughs> ทำแบบไม่ต้องลงมือทำยิ่งชอบ <laughs> อ่ะ กินแล้วหนูไปแปรงฟันด้วยนะ จะได้หอมๆคนโก้นะคะ ไม่รบกวนเพราะว่าเดิน ไม่ได้ขึ้นไลฟ์2 วัน อีกวันหนึ่งก็เน็ตไม่เสถียรนะ ของเดือนนี้เปิดแอร์ทั้งคืนค่ะบางวันฝนตกอย่างเงี้ยก็จะเป็นแอร์ธรรมชาติกับเปิดหน้าต่าง ก็เลยยังไม่ได้กลิ่นเท่าไหร่ สักวันหนึ่งเราอาจจะ ผ่านพ้นไปได้ดีค่ะ สวัสดี อุ้ยได้เยอะเลยเพื่อนๆ ตู้สวยไหมคะ เหมือนกัน เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว คุณนำพาอะไรทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนติดธุระก็ <coughs> เข้าเมืองก็ไม่ได้ไลฟ์ค่ะ <coughs> ไป สวัสดีค่ะคุณกิตติมาเฮิร์บ โอ้ยเศษอะไรอะ ปศุสัตว์ใช่ไหมคะ เลี้ยงน้องๆไปด้วยค่ะเลี้ยงน้องๆไปด้วย พี่เดือนก็ยังไม่ผ่านก็ ผ่านแล้วค่ะว้าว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 เราเจอบัณฑิต 3-4 ท่านแล้ววันนี้ฟังอย่างเดียว สวัสดีทักทายอีกหนึ่งดวงตาค่ะ แวะมาพูดคุยทักทายนะคะ เมื่อเช้านี้ฝนตกค่ะใช่ไหมบ้านพี่เดือนก็ครึ้มค่ะครึ้มอากาศดี ลมในท้องจะได้ไม่เก็บกดแล้วก็จะทำให้แบบเราสบายรู้สึกอึดอัด พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมายเราก็ยังไม่ได้ไปให้กำลังใจเพื่อนเลยเพื่อนก็ผ่านแล้วเนาะเพื่อนก็ยังแวะมาเป็น แวะอะไรทานตอนเย็นค่ะ เมื่อเช้าตอนพี่ธรากรบอกเมื่อเช้าตอนผมตื่นมาผมเริ่มรู้สึกว่าผมได้ของคนเดียว ออกเร็วแล้วก็ถ้าอยู่บ้านน่ะทานจุ๊บจิ๊บค่ะทานจุ๊บทานจิ๊บ ถ้าแบบออกไปสวนน่ะไม่แล้ว สวัสดีจ้า ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะค่ะขอบคุณนะคะคุณอัมพาที่แวะมานะคะสวัสดีทักทายคุณอัมพานะคะ สวัสดีทักทายพูดคุยกันค่ะสานสัมพันธไมตรีนะคะ สานสัมพันธ์ค่ะผัดขิง เสียงฝนตกเลยโยกิ ฝนน่าจะมาแล้วค่ะโปรยๆแล้ว น้องการเวลาบายบายค่ะทุกคนในห้องตอนนี้ก็เหลือ3ดวงตาแต่พี่แนะนำให้เดินยังทำไม่เป็นเลยเนาะคุณบอกว่าให้เดิน วัดเชิญ มีหลานกี่คนคะมี2คนค่ะ มี2คนผู้ชายกับผู้หญิงค่ะ นะคะสวัสดีครับ กำลังออกกำลังกายอยู่ครับแวะเข้ามาทักทายนะคะ ขอบคุณนะคะพี่กรณ์ที่แวะมาค่ะมาส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณนะคะ นึกว่าลืมกันแล้วคุณเพื่อนไปทำสวน2วันนึกว่าเพื่อนลืม บ้านกินทั้งวัน ขอบคุณนะคะที่แวะมา ฝนตกไหมคะวันนี้ได้ออกตลาดทักทายท่าน แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าหน้าตาท่านเป็นยังไงยายสม
เออคนแมวตัวนี้
นึกว่าท่านจะแก่ท่านยังไม่แก่เลยนะคะ
โอ้คนหมา
สวัสดีทักทายหนึ่งดวงตาที่อยู่กับเรานะคะ เชิญรับชมอยู่หน้าบ้านเด้อ หลังบ้านบ่มีคนเด้ออยู่หน้าบ้านเด้อ สวยจริงๆนะ สวัสดีครั้งที่3แล้วค่ะอ๋อพี่เดือนไม่เห็นโปรไฟล์ขึ้นมาเลย ไม่น่าล่ะเวลาพี่เดือนเหมือนดวงเงินนะคะ ถ้าเขาเรียกสลายเนาะสลายน้ำจืดใช่ไหม คุณพี่สิริก็สวัสดีทักทายคุณตอนนี้ก็ แกะค่ะแกะสตอ แกะสตออีสาน รสชาติหอมหวาน มาทานสัตว์เล็กดีต่อสุขภาพ ขอบคุณนะคะที่แนะนำขอบคุณนะคะที่แนะนำเดี๋ยว ไม่มีเพื่อนด้วย พูดคุยทักทายกันนะคะ เดี๋ยวก็ขยับค่ะเดี๋ยวก็ขยับเดี๋ยวก็ขยับ คุณ สวัสดีค่ะคุณค่ะผัดขิง ผัดขิง ตองดวงตานะคะพูดคุยทักทายกับยายสมได้นะคะยายสมอยู่กับเรา ยายสมน้องคอปเตอร์ค่ะ ช่วยหรือให้จับถุงช่วยก็บอกนะว่าดี หรือจะให้ทอนตังหรือจะให้เป็นพนักงานเป็นเสมียนก็ได้นะนวดี ใจให้นะคะขอบคุณนะคะ เป็นยังไงคะเหนื่อยไหมคะวันนี้ ไปบ้านพี่ธราพรนะพี่ธราพร แกคุยยาวๆ นะ เสร็จแล้วลงแต่อยู่ทานข้าวยัง
ยัง
คนสวยมาหวัดดีป้าป้าหน่อยเร็ว คนสวยมาหวัดดีป้าป้าหน่อยเร็ว คุณพี่ธรากรก็ ออกกำลังกายอยู่ค่ะขยันจังเลยพี่ชาย น่าจะได้ยินอยู่ครับคุณอภา กำลังจะได้น่าจะได้ยินอยู่คุณอภาก็สวัสดีทักทายคุณการเวลาค่ะสวัสดีคุณหนึ่งในไทยก็บอกว่าสวัสดีทักทายนะคะคุณธลากรสวัสดีทักทายนะคะคุณธลากรเพจนะคะแต่ท่านตอนนี้ท่านก็ใช่จ้าเราแกะเมล็ดกระถินเราเก็บไปใส่ในช่องฟิตช่องแข็งอ่ะ
ฮะ
แล้วเราจะส้มตำหน้าเกี่ยวข้าว ได้สมน้องเข้ามาพูดคุยนะคะ ขอบคุณค่ะ แวะมาแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะแวะมาแล้วเอ่ยสวัสดีค่ะสวัสดีทักทายคุณพ่ออินคำเหมือนกันนะคะ คุณกิติมาสวัสดีทักทายคุณพ่ออินคำนะเดือนถ้าบ้านไหนที่คุยสนุกเดือนก็ enjoy พอเดือน enjoy เดือนก็คุย ลืมไปต่อบ้านหลังใหม่ <laughs> พี่สิริ ป.1 ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณบุภาภาบนะ สวัสดีคุณเพื่อนค่ะ คุณเพื่อน อ๋อ เป็นหน้าจอนี้ไม่มีเลยพี่ หน้าจอนี้ไม่มีเลยเนาะเห็นอยู่เห็นคลิปพี่สงวนอยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะเนาะ เห็นคลิปเพื่อนเดียว แต่ของพี่สิริยังไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ขอบคุณนะคะคุณดวงใจวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ได้อะไรทานเอ่ย <laughs> กระตุ้นให้พี่เขา <laughs> คุย พี่เขาไม่ชอบคุยนะพี่เขาชอบแบบนั่ง เสียงฝนตกเลยโยกิ ฝนน่าจะมาแล้วค่ะโปรยๆแล้ว น้องการเวลาบายบายค่ะทุกคนในห้อง ของแซ่บของโปรดและยายสม